สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้พามาเบิ่งฟาร์มงัวเนาะค่ะ ชื่อว่าวัว ไฮแลนด์ว่าซั่นว่าค่ะ แบบแบบแบบขายเฉพาะเนื้อนะคะแบบเป็นเนื้องัวสเต็กอีหยังซี้นะคะแบบว่าเฮ็ดได้หลายเมนูเนาะค่ะโตบักใหญ่เลยค่ะมาเบิ่งเลยค่ะนี่
จ้า วัวไฮแลนด์นะคะ เป็นวัวเนื้อเมืองหนาวนะคะ เลี้ยงแบบออร์แกนิกนะคะ นี่ก็เป็นเจ้าของฟาร์มค่ะ
The breeding season, so it's
นะคะ ช่วงเพิ่นบอกว่าช่วงผสมพันธุ์ของเพิ่นก็คือเดือน
from March till
มีนาถึงมิ
June or
ถุนาย
that.
น เท่านั้นเนาะค่ะ
Uh, when comes the uh, breeding season,
นี่เพิ่นเลี้ยง นะคะ ฟาร์มนี่เลี้ยงขึ้นมาก็ตั้งแต่สองพันสิบหก
have a space
เนาะค่ะ แล้วก็เลี้ยงมา
building
ทั้งหมด
we can, uh,
ก็ได้ประมาณสามสิบตัวแล้วเนาะค่ะ เนาะ
well, it's a separate space, so we can
เดี๋ยว เป็น วัวที่เลี้ยงเองผสม พันธุ์เอง
one animal there and they are living
นะคะ บ่ได้ซื้อมาจากฟาร์มใดเลยนะคะ
later in
เพิ่นแบบว่าเพิ่นอยากเลี้ยงเองแบบว่า
they go live in the high mountain.
เฮ็ด ด้วยมือของเพิ่นมาเองนะคะเนาะ
So we can have uh, the cow,
นั่นล่ะค่ะ แล้ว เพิ่นก็แบบว่าแบบก็เลี้ยงนี่แหละค่ะ ปล่อยไว้ จั่งซี้ล่ะค่ะกินหญ้าเทิงหน้าร้อนและหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ
herd, cow herd, they are all.
หน้าหนาวเพิ่นก็สิแบบว่าปล่อยคือกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์เนาะค่ะเนาะ ชื่อลีนุกว่าซั่นว่าค่ะ นั่นล่ะ แต่เพิ่นก็มัก
Call him Lin.
ชอบเรียกว่าชื่อเล่นๆชื่อลิ้นซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
Easier to call him.
นี่แหละค่ะ เป็นพ่อพันธุ์นะ คะ
Measure them really closely when it goes
นี่นะคะแล้วก็หน้าหนาวเพิ่นก็สิปล่อยจั่งซี้ล่ะค่ะ
closer to the
แบบว่าถ้า หิมะตกเพิ่นก็ปล่อย
So uh, uh,
แต่งัวก็รู้จัก
we
เนาะค่ะคือว่าแหวก
we have a
แหวกหิมะกินหญ้าเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ
we have a principle that every animal should be
เพิ่นก็ว่า ตัวตัวอ้วนสุดก็สิประมาณสองร้อยถึงสาม
herded.
ร้อยกิโลกรัมเนาะค่ะเนาะ
He thinks he is the boss.
คือเพิ่นว่าก็สิบ่อ้วนไปใหญ่ไปจากนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณนั้นน่ะค่ะ
Yeah. We had a doctor here
ค่ะ ก็สิแบบ
on
ปล่อยเลี้ยงแบบ ตอนนี้ก็แบบว่าก็เพิ่นว่าเลี้ยงมานี่สิสี่ปีแล้วเนาะค่ะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่ก็สิแบบว่าเพิ่มสิได้ขายได้หลายแล้ว
doctor actually
แต่ว่ามันมาติดโควิดคือกันล่ะค่ะนี่ ก็เลยทุกอย่างก็คือว่าต้องแบบว่าบ่ได้ขายหลายบ่ได้ฆ่าหลายจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
the fence.
ก็รอแต่ว่าก็บ่เป็นหยังแล้วว่าก็
Uh, listens to us sometimes, but the boy just goes
เลี้ยงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เพิ่มขึ้นมาเอง แต่เราก็มีแบบ ว่างานประจำเด้อค่ะ
off his head sometimes, but always.
อันนี้เราเฮ็ดแบบเป็น
He doesn't listen to us
นอกเหนือจากงานประจำกลับมาบ้านเราก็
Girl, girl is a
ได้มาเบิ่งงัวเบิ่งหยังเนาะค่ะเนาะ งานประจำก็มี แล้วก็ทั้งผัวทั้งเมียค่ะเฮ็ดงานประจำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแบบว่าในร้านที่ว่าของเพิ่นเนาะค่ะ นี่เพิ่นฆ่าแล้วเพิ่นก็สิมาแช่ไว้ถ้าขายเนาะค่ะเนาะนี่
Okay.
อันนี้ก็สิบ่งบอกว่าเออเนื้อหม้องนั้นหม้องนี้เนาะค่ะนี่เนาะ เป็น
The Finnish uh,
นี่เพิ่นก็สิมีรูปให้เบิ่งค่ะ
refrigerator is something
แล้วก็สิมีว่ามีพันธุ์วัวของเพิ่นมีหยังแหน่ มีสีนั่นสีนี้เพิ่นก็สิบอกเนาะค่ะนั่นนะคะ
you probably know.
How how
อืม อันนี้ก็คือจั่งว่า
This is the uh,
กินจากหญ้าแล้วมา
from grazing.
ใส่จานเนาะค่ะเนาะก็สิแบบว่าเออ แบบว่าเปรียบเทียบคือว่ากินจาก กิน อั่น จากหญ้าแล้วก็สิมาอยู่จานให้เรากินอิหยังจั่งซี้คือประมาณนั้นล่ะค่ะนั่นก็เป็นการ์ดของเพิ่นเนาะค่ะเป็นบัตร
Uh,
อันนี้ก็สิเป็นบอกว่านี่มันเป็นแบบว่า
last year we uh, participated in this
วัว เอ่อออร์แกนิกอีหลีเด้ออิหยังซี้เนาะค่ะนี่ เพิ่นก็สิมีใบรับประกันพร้อมเด้ค่ะนี่ค่ะ นี่ก็สิมีวัวมีรูปวัวให้เบิ่งพร้อม นี่เห็นบ่มีหิมะพร้อมนะคะ อันนี้ก็สิเป็นแบบว่าราคาของวัวเนาะค่ะเนาะของก็สิว่าเอาหม้องใดไป อันนี้ อันนี้แม่มะนาวก็ได้ซื้อมาเนาะค่ะเนาะ เป็นเนื้อสันอย่างดีเด้อค่ะ กิโลกรัมละ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนาะค่ะ อันชิ้นนี้ก็สิประมาณเจ็ดร้อยกรัมค่ะ เบิ่งนี่เป็นค่ะแบบว่ามีเนื้อมีมันติดน้อยๆค่ะนี่หั่นออกมาเลยก็สิย่างกันเนาะค่ะนี่เนาะ แบบย่างออกมาแล้วโอ้ยแบบเกินคาดนะพี่น้องบ่ได้ว่ามันสิแซ่บปานนี้เนาะค่ะแบบว่านุ่มมากแบบว่าเนื้อย่างไปแล้วบ่แห้งนะคะแบบโอ้ยแซ่บหลายอีหลีค่ะ เนาะค่ะเนาะเห็นบ่เนี่ยค่ะอู้แซ่บค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ